สวัสดี ครับวันนี้ ออกมาหามิ้ม เหมือนเดิม นะครับ <laughs> มาจะบ่ายโมงแล้วครับผมยังเพิ่งได้มิ้มอยู่ อะไรกี่สี่ลัง ก็มาเจอลังนี้ แต่เพิ่งมาจับนะครับ โหแต่เจอผึ้งไว้ หลายลังเลยครับผมแต่ตีไม่ได้มันอ่อนครับผมเพิ่งมาจับครับผม นี่นะ หน้าพานโย <laughs> ไปเดี๋ยวผมให้ดูมิ้มลังนี้ครับผม อ่านี่ครับผม ผึ้งมาเกาะครับ นี่ครับผม แต่เจอสองลังครับผมอีกลังใช้ได้แล้วครับผม หากินไม่ไกลลังเลยครับผม ไปไปดูอีกลังครับผม โอ้โห ร้อน ไปเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ อ่ะที่บ้านเรียกตะขบนะครับ บางคนก็เรียกดอกตะกี้นะครับผม เนี่ยครับผม กินไม่ไกล ลังเลยครับผม อ่านู่นครับผม ใช้ได้แล้วครับผมตรงนี้ ไปเดี๋ยวขอตีครับ อ่ะหัวน้ำบึกเลยครับผม สุดยอดเลยครับผมน้ำทั้งนั้นเลยฉ่ำเลย ยังไม่ปิดตาเต็มรูเลยครับผมเต็มหลอด ไปครับผม เอาตาสอดมาเห็นครับผมข้างล่างนู่นครับอีกหลังนึง ใกล้ๆกันเลยครับผม ไปขอตีก่อนครับเดี๋ยวเย็น ไปครับ เดี๋ยวมาให้ดูครับผม เอาผลดีไม่หลังเดียวซะแล้วครับผมลงมาข้างล่างสามหลังคู่เลยแต่เป็นอบอแบครับผม โอ้โห ผมรู้ว่ามีหลังเดียว นี่อยู่นี่อีกหลังนึง แล้วตรงนู้นอีกหลังแล้วนู่นอีกหลังเท่ากันเลยครับผม เป็น มิ้มห้อยโข่งทั้งนั้นเลยครับผมไปขอตีครับ โอ้โหเสร็จเลยสามลังนู่นครับขาวแง่เลย ปล่อยทิ้งไว้ครับผมน้ำไม่มี นะครับ มีลังนี้เดียวก็หน่อย เอามาลังเดียว สองลังนั้นไม่มีน้ำเลย ไปไปครับผมไปหาใหม่ อ่ะกลับบ้านแล้วครับผม มาทำเตรียมทำครบครับผม จะไปตีผึ้งครับ เจอไว้ไอ้ที่เจอไว้ที่แถวดง เรียบเลยครับผมผึ้งยังไม่มีอะไรก็ไปกวนกันให้ย้ายครับผมแบบคนดูไม่เป็นนะครับวันนี้แย่ครับผมได้มิ้มมาสี่ลัง โอ้โหแย่สุดๆครับผม ไปเดี๋ยวขอดูผึ้งรังนี้ผมก็ไม่อยากจะปล่อยไว้กลัวหายอีกนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นรังเชิงกระดาษก็ขออภัยด้วยเนาะ ผมกลัวมันหายจริงๆครับผมมันอยู่ใกล้ทางด้วยไปเดี๋ยวขอทำครบก่อนครับ เสร็จแล้วครับผม ไม่ใหญ่ครับน้อยๆครับผม ไปขอลุยครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ผึ้งครับผม ไปครับ ถึงผึ้งแล้วครับผม ดูนะครับ กลัวจะเป็นเชิงกระดาษครับผม หนาเหลือเกิน นี่ครับผม แต่ก็กลัวหายครับผม ไปขอเอาครับผม ลุย สรุปไม่มีอะไรครับผมดูครับผม ลมพัดหวั่นไปหวั่นมาเลย เห็นไหมครับ ยังไม่แข็งเลยครับผม เออ ดีนะยังไม่ขึ้น พอดีเห็นลมมันพัดพอดีครับผม ไป กลับครับผมไม่กวนครับ แกว่งเป็นเปเลยไปครับผม อ่าสวัสดีวันใหม่อีกครับผม เมื่อวานไปหามิมมาได้มิมไปสี่ลังเนาะผึ้งก็อ่อน วันนี้วันใหม่ครับผม ขับรถมาเลยมาเจอรังนี้ครับผม ต้นพุทราครับ โอ้รู้สึกว่าจะเอายากหน่อยครับผม อ่านี่ครับผมดำๆนู่นครับผม ไปเดี๋ยวผมขอขึ้นไปตีก่อนครับผมเดี๋ยวลงมาให้ดูครับ ไปครับผม เอาเสียเวลาตั้งนานครับผมไม่เอาครับผม อู้ ไม่มีน้ำแล้วก็ ถอดด้วยครับผมนู่นครับ ไม่เอามาจริงๆครับผม ไปหาใหม่ครับผม มาเป็นยี่สิบสามสิบโลเพื่อจะมาดูมิ้มรังนี้ว่ามีน้ำเปล่า โอ้โหหายากมากครับผมแย่เลย สองวันวันนี้ยังไม่ได้มิ้มเลยครับผม นี่ครับผม ไปครับผมรังใหญ่อยู่ เดี๋ยวจะลุ้นน้ำครับผม สรุปน้ำมีแล้วครับผม ในหลอดรวงนี้ทั้งนั้นเลยครับผมปิดตาครับ สวยใหญ่ เบลอเลยครับผมมิมรังนี้ ไม่ใช่เล็กครับผมไปเดี๋ยวไปกันเรื่อยๆครับผมเจอไว้อีกหลายรังจะไปดูครับผม ที่ไม่ได้ตีมามันยังไม่มีน้ำแต่อันนี้มีเต็มเลยครับผมไปครับ หนักด้วย อ่ะยังอยู่เลยครับ ไม่มีใครเอา ที่บ้านครับผมที่ถ่ายให้ดูคลิปที่แล้วนู่นครับผม หมดน้ำเบลอเลย อ่านี่ครับผม ใหญ่ครับผมหัวน้ำ แต่ไม่มีใครเอาครับผม อยู่กับต้นสะเดาที่บ้านครับผม <laughs> เออวันนี้หาไม่ไม่ได้เลยสองวันแล้ว เมื่อวานก็ได้แค่สี่ลัง วันนี้ได้มาสามลังสี่ลังเหมือนเดิม โอ้ต้องคงหยุดหานะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ จะไปช่วยพี่ แฟนเขา จับปลาครับผมเขาวิทย์บ่อเดี๋ยว ว่าจะทำคลิปด้วยครับผม ที่ ผมเรียกพระอภัยไม่มานะครับผมที่ไปหามิมด้วยกัน นะครับไปครับผมคลิปนี้จบแค่นี้ดีกว่าครับผม ไปครับสวัสดีครับ